สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผักสลัด ผักสลัดกรีนคอร์สนะคะเพื่อน ที่อยู่หน้าร้านของเรานะคะ นี่ แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ กินได้แล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดไปกินนะคะเพื่อน นี่ อยู่ในตะกร้าผลไม้นะคะ นี่ นี่ก็ไดโนเคลของเรานะคะเพื่อน งามมากเลยนะคะ ใบเขาน่ากินมากเลยนะคะเพื่อน ใบเขียวเลยนะคะ ไดโนเคล นี่นะคะเพื่อนๆกะเพรานะคะ รถกำลังเยอะเลยนะคะเพื่อน แถวบ้านนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกนะคะเพื่อน เพราะว่าเขาวิ่ง มาจาก ต่างจังหวัด คงไม่ใช่ต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นจังหวัดนี้แล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นพริกของเรานะคะ นี่เริ่มออกลูกแล้วนะคะเพื่อน กลับมาต้นกะเพรานะคะ อันนี้เราได้เราได้ทำเสาต้นกะเพรานะคะ ต้นเนี้ย ที่เขาเหลืองๆตอนนั้นนะคะ ที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่ากะเพราของเราไม่งามนะคะ เราก็เลยได้ตัด ตัดยอดของเขาออกนะคะเพื่อน ยอดที่แห้งๆแก่ๆนะคะ เราก็ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วเราก็บำรุงด้วย ขี้วัวนะคะ แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยน้ำหมัก ที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็ มีปุ๋ยมูลไส้เดือนบ้างนะคะ ใบเขาก็เริ่มเขียวขึ้นมาเลยนะคะเพื่อน เริ่มดูดีแล้วค่ะ นี่ แต่ชอบต้นขึ้นช่าย เอ้ย กุ้ยช่ายมากเลยนะคะเพื่อน นี่ เริ่มสวยงามแล้วนะคะ ผักคะน้าเคลของเรานะคะ นี่ ใบสวยงามเลยนะคะ ที่หน้าร้านของเรา โคลาบินะคะ ผักบุ้ง ในกล่องโฟมนะคะ นี่ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ผักโขม ผักโขมแดงกับผักโขมสีเขียวนะคะ ที่เราโรยเมล็ดไว้ใน ในแปรงผสมปูนของเรานะคะ นี่งอกมาแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นผักบุ้งนะคะเพื่อนๆ นี่ลูกค้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เอาสวนผักหน้าร้านนะคะ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ